ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก เหลืออีกสิบวินาที
May the nine provinces be vast, with an infinite future ahead.
ยินดีต้อนรับสู่ rov สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ทุกสิ่งล้วนมีราคาที่เจ้าต้องจ่าย เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้าที่อาจหยุดยั้งข้าได้ เฮ้ย เที่ยวอสูรทะเล ข้าเคยตามหาสมบัติใต้ทะเลลึกแต่ตอนนี้ข้าล้มเลิกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ดำดิ่งสู่ท้องทะเล เที่ยวอสูรทะเล
First blood.
ไม่อยากเจ็บตัวก็อย่ามายุ่งกับข้า
รวมตัว
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
An enemy has been defeated. Double kill.
เฮ้ย เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เฮ้ย เที่ยวอสูรทะเล ที่ที่มองไม่เห็น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
ต้องการกำลังเสริม
Dragon and Slayer have appeared.
ต้องการกำลังเสริม
ฮะ ข้าไม่
Dragon has been defeated.
นี่มันช่างดีจริงๆ
Slayer has been defeated.
ดำดิ่งสู่ท้องทะเล ยังข้าได้
An enemy has been defeated. Double kill.
นี่ คือที่ของข้า
An enemy has been defeated.
ถอยก่อน
เที่ยวอสูรทะเล
Your team has destroyed a tower.
เที่ยวอสูรทะเล ผู้อ่อนแอมักมีชะตากรรมที่โหดร้าย ดำดิ่งสู่ท้องทะเล เฮ้ย ทุกสิ่งล้วนมีราคาที่เจ้าต้อง
An ally has been defeated.
ยังข้าได้
An ally has been defeated.
ฮะ ข้าไม่ใช่สัตว์ประหลาด นี่คือที่ของข้า เที่ยวอสูรทะเลปลดปล่อยอสูรทะเล
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
You have been defeated. An enemy has been defeated. Ultimate.
คำสาปของท้องทะเลไม่เคยหายไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
นี่คือที่ของข้า เที่ยวอสูรทะเล ดำดิ่งสู่ท้องทะเล เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ความโลภมีแต่จะทำให้เจ้าสูญเสีย พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ย พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล ชะตากรรมของนักล่าสมบัติคือการถูกครอบงำด้วยความโลภและความ
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
นี่คือที่ของข้า เฮ้ย เฮ้ย เที่ยวอสูรทะเล
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
นี่คือที่ของข้า เฮ้ยพวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เฮ้ย นี่คือที่
An ally has been defeated.
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล เฮ้ยพวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เฮ้ยเที่ยวอสูรทะเล ดำดิ่งสู่ท้องทะเล ที่ที่มองไม่เห็นมักซ่อนอันตราย
ป้อมเลนมังกรของเราถูก โจมตี
Your tower has been destroyed.
เที่ยวอสูรทะเล ดำดิ่งสู่ท้องทะเล เที่ยวอสูรทะเล ชะตากรรมของนักล่าสมบัติคือการถูกครอบงำด้วยความโลภและความตาย
ถอย
สู่ท้องทะเล
skill ultimate พร้อมแล้ว
เส้นทางบางเส้นต้องเดินผ่านไปให้ได้ ด้วยตัวเอง ดิ่งสู่ท้องทะเล กลืนกิน เที่ยวอสูรทะเล
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
สมบัติของข้า
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เอาเองสิ
Dragon and Slayer have evolved.
เที่ยวอสูรทะเล
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว รวมตัวดูแลป้อมด้วย
ทุกสิ่งล้วนมีราคาที่เจ้าต้องจ่าย
ช่วยด้วย
คือที่ของข้า ที่ที่มองไม่เห็น มักซ่อนอันตรายเอาไว้ เที่ยวอสูรทะเลปลดปล่อยอสูรทะเล
ได้ไหมเพื่อนได้ไหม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 เพื่อนได้ไหม
Has
เอาได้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 เพื่อนเอาได้ได้
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ได้กูได้กูได้กูได้
อาจหยุดยั้งข้าได้
สวยสวยกูได้กูได้
Team has destroyed a tower.
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
You have defeated an enemy.
ดำดิ่งสู่ท้องทะเล พวกเจ้า
Onslaught.
ข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล
โจมตี
ลองเล่นล่างเล่นล่างมาตีเล่นล่างมาตี
ยังข้าได้ นี่
ตีป้อมล่างก่อนป้อมล่าง
คือที่ของข้า
ป้อมล่างเพื่อนป้อมล่าง ป้อมล่าง
Your team has destroyed a tower.
ล่างได้ล่างได้
ดิ่งสู่ท้องทะเล
ถอย ฝากดูแลป้อมด้วย
กลางเสียนะกลางเสีย
ทะเล
An ally has been defeated.
เที่ยวอสูรทะเล กลืนกิน เฮ้ย
ระวังซ้ำระวังซ้ำระวังระวังระวัง มันเข้าบนมันเข้าบนมันเข้าบน ในบนโดนในบนโดน
นี่คือที่ของข้า
มันเปิดแล้ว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 
ความโลภ มีแต่จะทำให้เจ้าสูญเสีย
ถอย
สู่ท้องทะเล เฮ้พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
ปิดกิ๊กได้นะเลนกลางอ่ะปิดกิ๊กได้
รวมตัว
ข้าเคยตามหาสมบัติใต้ทะเลลึก
โอ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
แต่ตอนนี้ข้าล้มเลิกแล้ว
กู stream เกมอยู่เพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น มันเสียป้อมกลางแล้วไง
Bloodbath.
เที่ยวอสูรทะเล
Your tower has been destroyed.
ดูเรื่องตีต่อดิ
นี่คือที่ของข้า
เอาแม่งเลยสัตว์เข้าโซ่
Dominating!
สวย
The ซีเลง
Holy Dragon has been
สูลิง
อ่าตีเลยโซ่หนึ่ง
defeated.
ดำดิ่งสู่ท้องทะเล เฮ้ย เที่ยวอสูรทะเล
เก็บไปเลยที่หนึ่งอ่ะเก็บไปเลย
ที่ที่มองไม่เห็น
An ally has been defeated.
มักซ่อนอันตรายเอาไว้
กำลังไปเติมกำลังไปเติม
An enemy has been defeated.
ปิดค่าค่าบ้านได้นะค่าได้ไหม
Ultimate.
ปล่อยอสูรทะเล
Shut down.
โจมตี
Double kill.
เที่ยวอสูรทะเล
ระวังระวังระวังคนเล่นไม่ได้ เข้าบ้านไม่ได้ เดี๋ยว dark ไป dark จบ เอา dark จบดีกว่าเพื่อนเอา
An ally has been defeated.
dark จบเพราะเราเข้าบ้านไม่ได้
ดิ่งสู่ท้องทะเล เที่ยวอสูรทะเล สมบัติของข้าน่ะเหรอไปหาเอาเองสิ เฮ้ยพวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ดำดิ่งสู่ท้องทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ นี่คือที่ของข้า เฮ้ยยะพวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ฮะ ข้าไม่ใช่สัตว์ประหลาด
Your team has destroyed a tower.
กลางโดน
รวมตัว
An enemy has been defeated.
เที่ยวอสูรทะเล
An enemy has been defeated.
เที่ยวอสูรทะเล
Bloodbath!
เที่ยวอสูรทะเล
Double kill!
เที่ยวอสูรทะเล ดิ่งสู่ท้องทะเล
An enemy has